สวัสดีครับผม คนอิสานฮักถิ่นครับ ครับผมมื้อนี้ก็ บ่ได้เฮ็ดหยังนะครับก็สิมาเว้าเรื่อง เอ่อ ขึ้นการขึ้นป .สี่ ของอาวุธปืนนะครับหรือว่าใบป .สี่ ใบ มันเป็นใบป .สี่ ครับป ใบป .สี่ นี่ครับใบป .สี่ เป็นหยังคือต้องมีใบป .สี่ ดีครับ หนึ่ง หนึ่งเลยเขาซื้ออาวุธปืน ที่ถูกต้องตามกฎหมายนะครับต้องมีใบป .สาม แล้วก็ใบป ใบป .สาม คือใบขออนุญาตซื้อคือบ่เว้า เว้าง่ายๆเอาสไตล์แบบบ้านๆเลยเนาะครับผม ผมก็สิมาว่า ใบป .สาม เนี่ยคือใบ ใบขอซื้อแหละเว้าง่ายๆเลยเว้าเอาแบบ ภาษาบ้านๆเลย <laughs> เอาแบบสไตล์บ้านๆเลยครับผม ใบป .สี่ คือใบ ครอบครองครับผมครอบครองอาวุธปืนที่ถูกต้องตามกฎหมายนะครับ เอาล่ะผมสิขั้นตอน ขั้นตอนเป็นจั่งใดเดี๋ยวผมสิมาเว้าสู่ฟังนะครับผม เฮาก็ได้นำตัวผมเองก็ เพิ่งสิได้รับมา เพิ่งสิได้รับคือกันครับ ก็ได้รับมาพักสักพักแล้วครับ สักพักใหญ่ๆอยู่ แต่บ่ได้มาเฮ็ดคลิปมื้อนี้บ่ได้มายิงปืนให้เบิ่งนะครับ มื้อนี้สิมาเว้าเรื่องป .สี่ ซื่อป .สี่ นี่ครับ ใบป .สี่ คือหยังติเฮานำปืนขึ้นไปที่อำเภอนะครับอำเภอที่ท่านอยู่นะครับอำเภอที่ คุณอาศัยอยู่ล่ะครับพอเฮาซื้อปืนไปแล้วเฮาก็ต้องนำปืนเนี่ย ไปขึ้น ทะเบียนว่าง่ายๆซะ ขึ้นป .สี่ คือขึ้นทะเบียนว่าเฮามีใบป .สี่ สำหรับครอบครองอาวุธปืนนะครับ ขั้นตอนมันเป็นจั่งใดปะไปฟังเลย ผมขึ้นไปที่อำเภอนะครับ เจ้าหน้าที่ของเพิ่น เจ้าหน้าที่ของเพิ่นเพิ่นก็สิ ทำการ จดเอาหรือว่าเอา เลข ทะเบียนปืนเห็นบ่ครับ ของผมมันสิมีเลขอยู่ อยู่ท้าย นี่อยู่หม้องนี้ อยู่ท้ายปืนนะครับอยู่สันหม้องนี้ครับ เขาเจ้าก็สิเอา เอา เอาเทปนะครับกับหมึกมาจำเอาหมายเลขเฮานี่ครับหมายเลขที่ท้ายปืนเฮา แล้วก็ นี่คือจุดที่หนึ่ง จุดที่หนึ่งนะครับของผมจุดที่หนึ่ง จุดที่สองอยู่หม้องนี้ครับ จุดที่สองอยู่หม้องนี้เพิ่นก็สิมาลอกเอา คัดลอกเอารหัสคือบาร์โค้ดของ ตัวปืนนะครับ จุดที่สามอยู่หม้องนี้ครับผม จุดที่สามอยู่หม้องนี้อยู่ คือไงว่าหนึ่ง ท้าย สองรังเพลิง สาม ลำกล้องครับผม เพิ่นสิลอกเอาอยู่ สามอย่างนี่แหละ เพิ่นลอกเอาอยู่สามอย่างเลยเว้าง่ายๆเลยครับเอาแบบสไตล์บ้านๆเลย เอาเข้าใจแบบภาษาบ้านๆอีสานบ้านเฮาเลยครับ หนึ่งท้าย สองรังเพลิง รังเพลิงนะครับเห็นบ่มันสิมีรังเพลิงของมันนี่ครับ เดี๋ยวผมปลดแม็กออกกัน นี่ครับ นี่รังเพลิงมัน หม่องที่เฮายัดกระสุนเขานี่ครับหม่องตัวโหลดหม่องตัวโหลดกระสุนเนี่ย เนี่ยครับตัวเนี้ย อันที่สอง อันที่สามคือลำกล้องครับผม ลำกล้อง ลำกล้องผมอาจสิบ่ชัดปานใดเดี๋ยวผมสิหันให้ดู ลำกล้อง ลำกล้องนี่ครับนี่ลำกล้อง สามอย่าง เพิ่นสิมาลอกเอา มา ด้วยวิธีของเพิ่นนั่นล่ะเพิ่นสิมา ไอ้ ลอกเอานั่นล่ะอุ้ยอุ้ยอุ้ย เม็ดเม็ดเม็ด เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ย ลืมไปว่ากระสุนอยู่ในแม็กอยู่ครับอันตราย ผมซึ่งผมกับท่านได้ปลดออก นี่แหละครับ ง่ายๆครับผมการขอใบป .สี่ ยากที่สุดเด้อเพื่อนๆยากที่สุดเลยคือใบขอใบป .สาม นะครับ ขอป .สาม ได้ก็คือป .สี่ นี่บ่ต้องไปเฮ็ดหยังเลยง่าย ง่ายมากๆเลยครับผมป .สี่ ผมออกมาแล้วครับ เนี่ยใบป .สี่ ใบคู่มือปืนแล้วใบครอบครองปืนแล้วเว้าง่ายๆซะ เออเว้าง่ายๆเว้าภาษาบ้านๆเลย ให้เข้าใจง่ายๆเลย จังผมเว้าไปแล้วครับ บ่มีหยังใบใบป .สี่ เนี่ย แต่ว่า สำคัญบ่สำคัญเด้ครับผม สำคัญตรงนี้ครับผม บ่มีบ่ได้ แต่คันขอใบป .สาม ได้ ใบป .สี่ บ่ยากครับ ขึ้นแป๊บเดียวค่าธรรมเนียมก็ห้าร้อยบาท ห้าร้อยบาทนะครับใบป .สี่ บ่คือจังใบป .สาม เด้ ใบป .สาม แพงเด้ครับผม แพงขนาดเลยบ้านผมเนี่ย มันสิขอ ขอกันง่ายๆนะครับ ครับผมแต่คลิปนี้ผมก็เอามาเว้าให้ฟังส่ำนี้แหละครับ ครับผมผมเว้าผิดพลาดประการใดต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับเด้อ กันผมเว้าถูกก็ บ่ว่ากันเว้าผิดก็ต้องขอโทษกันครับผม แต่ว่า ในประสบการณ์ผมอะ เพิ่นเฮ็ดจั่งซี้อีหลีผมก็มาเว้าให้ฟังนี่ล่ะ อืมส่ำนี้ก่อนครับ มาเว้าให้ฟังซื่อๆครับผมคลิปนี้ก็บ่มีหยังบ่ได้มายิงปืนให้เบิ่งนะครับเอาไว้มื้อหน้ามื้อนี้ฝนตกครับ ครับผมผมขอจบคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ครับครับผมคนอิสานนาทินสวัสดีครับผม